สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้พบกับการรีวิว DX Puddinte Gochizo ครับ Puddinte Gochizo นะครับก็เป็นไอเทมร่างสุดยอดของ Masked Rider Vram นั่นเองนะครับผมทำให้เขาเนี่ยแปลงเป็นร่างฟอร์ม A La Mode Mode ได้นะครับผมมาดูหน้ากล่องกันเลย หน้ากล่องนะครับก็จะมีตัวอย่างของตัว Puddinte Gochizo นะครับแล้วก็ Vram ในร่าง A La Mode Mode เนาะและมีชื่ออยู่ตรงนี้นะครับ DX Puddinte Gochizo จากบันไดนะครับ ด้านข้างครับด้านนี้ก็เขาก็จะบอกว่า มันถอดชิ้นส่วนนะครับมาเล่นกับตัวรามเบเกอร์ได้นะแต่ผมไม่มีนะก็เลยอดเล่นตรงนี้นะครับแล้วก็เอามาเล่นกับเฮนชินเบลกาบุได้นะครับเดี๋ยวไปลองเล่นกัน อีกด้านหนึ่ง ก็จะมีคู่มืออยู่ตรงนี้นะครับก็สแกน QR code ไปก็จะมี manual เป็น PDF สีฉบับเต็มนั่นเองนะครับคิดว่ามันน่าจะ พูดได้นะครับไอตัว Puddinte ครับผมแล้วก็ด้านหลังกล่องนะครับก็เป็นวิธีการเล่นคร่าวๆนะครับกิมมิกอยู่ด้านบนตรงนี้ผมชอบมากเลยนะก็ถ้ามองแบบแบนๆเงี้ยมันก็เป็นเหมือนการเอาไป set up กับตัว Henshin Belt Vrastumgear นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันยกขึ้นมาหน่อยนึงมันก็จะดูมีมิติขึ้นมานะเท่นะครับโอเค ด้านล่างกล่องก็จะบอกว่าใช้ถาด LR44 2 ก้อนนะประมาณนี้นะครับกล่องเดี๋ยวผมขอไปแกะออกมาสักครู่ ออกมาจากกล่องนะครับก็จะได้มาแค่ตัว Puddinte Gochizo 1 ชิ้นเท่านั้นนะครับเดี๋ยวมาดูชิ้นงานกันเลยเนาะ ตัวหน้าเนี่ยหน้าพุดดิ้งเด้งดึงๆได้นะครับตรงนี้เพราะว่าข้างในเป็นสปริงนะแล้วก็ดูจากตาเนี่ยคงเบื่อมาก <laughs> เบื่อโลกที่สุดแล้วนะครับผมก็จะคล้ายๆกับลาเกียเนาะแล้วก็ตรงชิ้นนี้นะครับที่เป็นเชอรี่สีแดงๆเนี่ยสามารถถอดออกมาได้นะครับหน้าตาก็จะเบื่อพอกันเลยเห็นป่ะ <laughs> ชิ้นนี้ก็เอาไปเล่นกับตัว เฮชิเบลกาบุได้นั่นเองนะครับผม ใส่ขึ้นเข้าไปแล้วก็ กดลงไปได้ด้วยนะสำหรับตัวพุดดิ้งนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะมีพวก ผลไม้ซ่อนอยู่นะ มีสตรอเบอรี่สีเขียวน่าจะเป็นกีวีป่ะ แล้วก็สีม่วงเนี่ยน่าจะเป็นตัวเบอร์รี่นะครับผม ตรงมือเนี่ยตรงส่วนสีแดงนะครับเขาลงสีเป็นสี เมทัลลิกมาให้นะเงาๆเลยนะครับ ส่วน ตรงสีส้มก็จะเป็นพื้นผิวขรุขระขรุขระหน่อยๆนั่นเอง ก็อันเนี้ย แค่สัมผัสมันนิดนึงก็หลุดแล้ว <laughs> นะครับผม อ่ะ มีดวงตาซ่อนอยู่นะครับ แล้วก็มีคิ้วส้มซะด้วยนะ อย่างเท่นะครับ นี่เป็นไงคิ้วส้ม ตรงขอบถ้วยนะครับ ตรงที่เป็นสีเงินเนี้ยจะเป็นสติกเกอร์นะครับผม แล้วก็แปะไม่ได้รอบด้วยนะครับ แปะมาแค่ข้างหน้าเนาะ ตัวสีถ้วยเนี่ยด้านหน้าก็จะเป็นการลงสีมาให้แบบดูดีเลย สวยเลยนะครับ เป็นเหมือนกากเพชรหน่อยๆเนาะ แล้วก็ลำโพงอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ถ้ามองจากด้านข้างเนี่ยจะสังเกตว่ามันลงสีมาไม่เหมือนกัน ก็คือส่วนหน้าที่เรามองเข้ามาเนี่ย ก็จะเห็นว่าเป็นสีสวยเลย แต่ว่าพอส่วนข้างหลัง สีเทาพลาสติกเลยครับทุกคน <laughs> อ่ะ แล้วก็มีปุ่มอยู่3ปุ่มนะครับ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มรีเซ็ตเสียงเนาะ แล้วก็ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มที่ เด้งตัวพุดดิ้งขึ้นมานะ แล้วก็ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มเล่นเสียงนะครับผม ใส่ถ่านเป็น LRCC 2 ก้อนนะครับ เวลาเล่นก็ดึงถ่านออกมานะครับ เล่นเสร็จแล้วอยากจะเก็บลงกล่องตั้งโชว์อะไรก็อย่าลืมถอดถ่านออกนะครับ เดี๋ยวถ่านพอมันหมดอายุเนี่ยน้ำถ่านจะไหลออกมาแล้วเดี๋ยวมันจะทำให้วงจรข้างในเสียนะครับ อย่าลืมแกะถ่านออกกันเนาะ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ก็จะมีพินที่เหมือนกับตัวไอ้นี่เลยนะครับผมมี3จุดเหมือนกันนะ ก็คือตัวเฟปเป้โกจิโซนะ ก็มีแบบนี้แหละ ผมจำได้ว่ามันเป็น3จุดนะครับ แต่ว่าเหมือนอันนั้นจะไอจุดตรงนี้จะเล็กจิ๋วเลย อันนี้จุดเบลเลอร์เลยนะครับผม โอเค ตัวชิ้นงานมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันดีกว่า ถอดออกมาแล้วนะครับสำหรับที่ขั้นฐานเนาะ ก็เสียงเนี่ย ถ้าเจ้าตัวพุดดิ้งเนี่ยอยู่ด้านบนนะครับ จะมีทั้งหมด 11 เสียงด้วยกัน และถ้ากดลงไปด้านล่างจะมีอยู่ 4 เสียงนะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันเนาะ
ダル、お前、よろしくな。これは、プリン A La Mode のごちそうか。一緒に戦ってくれ。俺にはまだ、やることがある。
11 เสียงนะครับ กดอีกครั้งนึงเนี่ย ก็จะวนกลับไปที่เสียง1นะครับผม อ่ะ ลองกดเจ้าพุดดิ้งลงไป กดไม่ลง อ่ะ ทีนี้ก็จะเล่นอีก4เสียง แต่4เสียงแบบ ลองฟังดู
だる。だる。
ああ、だる。だる。
<laughs> เนี่ยสีเสียงแบบเนี้ยสีเสียงที่มีแต่คำว่าน่าเบื่อทุกคน <laughs> โอเค ก็ ลูกเล่นของตัวมันก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราต้องเอาไปเล่นกับเข็มขัดต่อนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมขอตัวไปเอา Henshin Belt Vrastumgear สักครู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองเล่นเจ้า Puddinte Gochizo กับตัว Vrastumgear กันเลยนะครับผม เปิดเครื่องยังหวะเปิดแล้วเนาะอ่ะ มุมกล้องจะแปลกๆทุกคนเพราะว่ามันสูง <laughs> นะจับเจ้า Puddinte ยัดเข้าไปได้เลยแบบนี้ แล้วมันจะเด้งขึ้นมา เขาก็พูดว่า drop me นะ ให้เรากดเจ้าพุดดิ้งลงไป ตรงเสียง standby เนี่ยนะครับ เราสามารถกดเสียงเฮนชินได้นะครับผม แต่ว่าเสียงเฮนชินเนี่ย มี 2 แบบด้วยกันนะ มีแบบฮึกเหิมกับแบบเหนื่อยๆนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นการสุ่มหรือเปล่านะครับ ก็กดได้เลย อันนี้อาจจะเป็นแบบฮึกเหิม อ่ะ อันนี้จะเป็นแบบเหนื่อยๆนะ แต่ว่ากดใหม่ มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ประมาณนี้นะครับผมก็แล้วแต่ว่าดวงจะได้อะไรนะ แปลงร่าง A La Mode โหมดนะครับผม ชอบมากเสียง โอเค หลังจากที่เราแปลงร่างแล้วนะครับผมเจ้าโกจิโซเนี่ยก็สามารถเล่นเสียงได้อีก4เสียงด้วยกันนะ เดี๋ยวมาลองฟังกันนะครับ
コメルの仇は必ず倒す。ショーマ、ハント、行くぞ。ここで終わらせる。死ね。
กดอีกครั้งหนึ่งก็จะวนกลับไปเสียง1นะ แล้วก็ ในโหมดของการเล่นสับคันโยนะครับ ขึ้นลงเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน3รูปแบบเท่าที่ผมลองแกะนะครับ3รูปแบบเนาะก็จะมีรูปแบบของการเรียกโล่นะครับ เรียกโล่เนี่ยก็คือสับขึ้น แล้วก็รอแป๊บหนึ่งให้เสียง standby แป๊บหนึ่งแล้วก็สับลงนะครับ แบบที่2ก็เป็นการใช้ท่าไม้ตายก็คือสับขึ้นรอให้มันมีเสียงระฆังเป้งๆแล้วขึ้นทรีอ่ะสับลงนะครับ กับแบบที่3เป็นแบบ full charge ก็คือสับขึ้นรอจน 3 2 1 full charge แล้วก็ stand by นิดนึง แล้วก็สับลงนะครับ ก็จะเป็น Pudding Tempest นะครับ โอเค มาลองฟังกัน อันนี้เป็นการเรียกโล่ออกมาใช้นะครับ Sweet Time เนาะ ต่อมา เป็น Pudding Tempest แบบไม่ full charge และแบบที่3เป็นแบบ full charge นะครับ แล้วก็สับลง นี่นะครับ ลูกเล่นทั้งหมดของเจ้าตัว Puddinte Gochizo กับ Vrastumgear นะครับ เหลืออีกชิ้นหนึ่งก็คือเจ้าชิ้นน้อยตัวนี้นะ เดี๋ยวผมเอาไปเล่นกับตัว เฮนชิเบลกาบุให้ดูนะครับ มาดู Puddinte กับตัว เฮนชิเบลกาบุกันบ้างนะครับผมเราก็ถอดชิ้นนี้ออกมาเลย พับ เจ้าหน้าเบื่อตัวจิ๋วของเรานั่นเองนะครับผมมาลอง ฟังเสียงกันดูสิ ใส่เข้าไปโอ้โหจิ๋วจริงๆ พุดดิ้ง ดับปุริงอีกแล้วนะครับผม โอเค ทำไม่ตาย เป็นดับปุริงอิมแพคโตนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมไปเล่นให้ดูยาวๆทั้งตัว Vrastumgear แล้วก็เฮนชินเบลกาบุอีกครั้งหนึ่งครับป่ะดูกัน
変身。
コメルの仇は必ず倒す。ショーマ、ハント、行くぞ。ここで終わらせる。散れ。
ก็จบลงมาแล้วครับสำหรับการรีวิว DX Puddinte Gochizo นะครับไอเทมร่างสุดยอดของ Mask Rider Vram นั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ย Thisisatoy ก็รีวิวไปครบทั้ง 3 ตัวแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นของกาบุของวาเลนนะครับแล้วก็ตัวนี้ของวารามเนาะใครที่ยังไม่ได้ดูของกาบุแล้วก็วาเลนนะครับที่เป็นร่างสุดยอดของเขานะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ที่ท้ายคลิปนะก็ดูกันจนจบแล้วก็จิ้มกลับไปดูกันได้นะครับผม ส่วนเจ้า Puddinte นะครับใครที่โดนทั้งช่องป้ายยาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็หาลิงก์มาแปะไว้ให้แล้วนะที่ช่อง description นะครับหรือจะจิ้มซื้อผ่านตรงนี้ก็ได้นะครับมุมซ้ายล่างตรงนี้เนาะผมก็จะได้ค่าขนมนะครับมาเป็นทุนในการนำช่องนี้ต่อนะครับยังไงถ้าอยากได้ก็ฝากอุดหนุนกันด้วยแล้วกันนะครับแล้ววันนี้นะครับถ้าผิดพลาดประการใดไปผมก็ขออภัยท่านผู้ชมเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับถ้าดูมาถึงตรงนี้แล้วผมรบกวนเลื่อนลงไปกดไลค์ให้ผมคนละ1ทีนะแล้วก็กดแชร์ออกไปให้เพื่อนๆของคุณได้ดูนะครับแค่นี้ผมก็จะมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปแล้วครับและถ้าชื่นชอบของเล่นนะครับก็ฝากกดติดตามช่อง Thisisatoy เอาไว้นะครับผมก็มีของเล่นมารีวิวให้ดูเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับผมวันนี้ไปแล้วครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ